ปัญหารุมเร้าไม่หยุดหย่อนเลยค่ะ คู่พระนางคุณเกื้อพระเอกพุฒพุฒิชัย และอันนางเอกแพทริเซีย ซีนนี้แฟนคลับพุฒได้เฮ เพราะสาวอันขอทำหน้าที่คนรักที่ดีปลอบใจแฟนหล่อจากเรื่องในครอบครัวแบบสุดซึ้ง ทั้งสองคนทำอารมณ์เห็นอกเห็นใจ คุยกันด้วยสายตาของคนรักแต่เบื้องหลังบอกเลยว่ากลั้นขำไม่ไหว เพราะคู่พระนางเส้นตื้นแค่มองหน้ากันก็ take แล้ว พอผู้กำกับพี่ผินสั่ง cut ก็ประสานเสียงฮาไม่หยุด เรียกว่าเป็นฉากที่ง่ายแต่ไม่ง่าย มารอดูฉากปลอบใจแบบฟินๆกันในที่สุดของหัวใจค่ะ
เป็นซีนช่วงท้ายๆเรื่องแล้ว มีอะไรค่อนข้างหนักหน่วงในฝั่งของพี่พุฒแต่เราเป็นผู้หญิงที่ strong มาก เราก็จะให้กำลังใจเขา
คือในซีนมันแอบมีดราม่านิดๆนะเมื่อกี้อืมพอนอกซีนปุ๊บเราก็สนุกสนานเฮฮา
ปลดปล่อยมีความสุข
ปลดปล่อยพอห้าสี่สามสองปุ๊บ ทำไม่ได้
ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยจริงๆ
<laughs> ทำได้และทำได้ดีด้วยนะครับ ก็ต้องรอติดตามชมในซีนนี้ดูนะครับ เพราะว่านางเอกเขาจะเป็นอารมณ์เหมือนแบบตบไหล่ให้กำลังใจพระเอก
เออนางเอกแมนมากเรื่องนี้ เป็นซีนที่ต้องติดตามจริงๆค่ะ ในละครเรื่องที่สุดของหัวใจค่ะ